สวัสดีครับบ้านชาวโซเชียลแคมนะครับ เพิ่งตื่นนอนนะครับ สวยไหม ชุดสวยไหม
พุง
สวยเชีย สวยเชียเขาอยากผูกเอวมานานแล้วอยากจะบอกทุกคนนะครับ
บ้า
ชุดโปรดของรายการคือผูกเอว
ทุเรศ
อืมสวย อันนี้ครับก็เพิ่งตื่นนอนนะครับตอนนี้ก็ตีสี่โมงเมื่อคืนไปเที่ยวกันมานะครับ ไป อ่าอะไรนะ
เดี๋ยวมี
นี่นะครับ เราก็มาทักทายแค่นี้ละเพลงปิดพุงบ้างดิ
เสื้อมันเลื่อนเข้าไปอ่ะ
เอา ดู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 จะหนึ่งนาทีแล้วไม่มีอะไรจะพูดอะพูดอะไรดีอะ ก็เรื่องครีมนะครับส่วนเอ่อเรื่องครีมจะขายต้นเดือนกุมภานะครับ
เอา
แล้วก็อะไรต่อวะ
ง่วงนอนมาก
แล้วก็ง่วงนอนมากครับตอนนี้เพราะว่านอนหกโมงนะครับแล้วก็ไม่ได้นอนนะครับ
หกโมงกว่าเสร็จแล้วก็ตื่นมาเก้าโมงอาบ
ดู Gossip Girl นะครับ
น้ำ แล้วก็ดูสเกิร์ตจนถึงสามโมงแล้วค่อยกินข้าว
จะแล้วก็อยู่ในสภาพนี้ทั้งวันนะครับ <laughs> กินข้าวมานะครับหนึ่งนาทีแล้ว
สภาพ นะจ้ะ น่าอ้วนจังวะ
อ้วนเนาะเขาอ้วนกว่าวะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย ดูวันนี้ไม่ได้เซ็ตผมแปลกๆเนาะโทรมๆไม่เซ็ตผมแปลกๆจัง ไปแล้วบ๊ายบาย